สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ลุงจะทำงานไม้เก่า แนวไม้เก่าให้ดู คราวนี้ ไม้เก่าเนี่ย มันหลากหลายเทคนิค เทคนิคนี้คือเป็นแนวเป็นสไตล์ของลุง จริงๆแล้วไม้เก่ามันมีเก่ามากเก่าน้อย เก่าผุพังมันมีเยอะแยะไปหมด กรณีนี้เอาเบื้องต้นไปก่อนนะคือเราจะ ทำเป็นไม้เก่าต้องเห็นเสี้ยนไม้เห็นลายไม้ พาร์ทวูด สิ่งต้องใช้คือพาร์ทวูด เหล็กแหลม ไม่เหล็กแหลมก็ คัตเตอร์ด้านที่ไม่คมก็ได้ กรีดทั้งแผ่นเลย free form ไปเลยนะฟรีเลย ให้มันเป็นเส้นเดียวไปทางเดียวกัน เก่ามากเก่าน้อยมาอยู่ที่การลงสีแล้วก็เทคนิคบางอย่าง free form ไปเลยนะ หลังจากนี้เสร็จ เราตัดไม้เป็นแผ่น ตัดไปเลยออกเป็นแผ่นๆนะ เราได้ไม้เป็นแผ่นละ คราวนี้อันนี้ทำเป็นคานหน่อยจริงๆมันต้องใช้3 มิลนะ ทำตัวรับ3ตัวนะ แล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จอันนี้แล้วเดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่า เทคนิคที่ทำไม้เก่า มันมีอะไรยังไงบ้าง อันนี้นะเสร็จแล้วเราก็คว่ำไป อันนี้เป็นคานนะ เอาคร่าวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวลุงจะคุยให้ฟัง ธรรมชาติของไม้เก่าเนี่ยเราพยายามให้มันเว้นช่องไฟไว้บ้างนะเว้น ไว้บ้าง ให้มันดูเป็นธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องเนียบนะถ้าเล่นแนวนี้ แค่นี้ <coughs> เสร็จแล้ว นะคราวนี้การลงสี ลุงจะใช้ถ้าเป็นงานใหญ่ลุงจะใช้ สีอะคริลิกด้วยแล้วก็ สีสเปรย์ด้วย ลุงจะเน้นสีน้ำตาลขี้ม้าน้ำตาลเข้มนะ ลืมไปแล้ว เจาะรูตะปู การลงสีนะครับ ลุงจะเน้นสีน้ำตาลขี้ม้าน้ำตาลเข้มนะ ที่ลุงเคยบอกว่า จะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันงานโมเดลมันไม่มีเทคนิคตายตัวนะว่าจะต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะ ไม่จำเป็นเลยนะ อันนี้มันแค่ แบบหนึ่ง เทคนิคหนึ่งแค่นั้นเอง อันนี้เราแห้ง คราวนี้เราจะมาคุยกันต่อ เราแห้งแล้วเดี๋ยวเราพ่นสีสเปรย์ ช่วยอีกทีหนึ่ง คราวนี้การทำไม้เก่านะมันมีหลากหลายวิธีที่บอกว่าเก่ามากเก่าน้อยเก่าผุพัง กรณีที่ให้มันเก่าผุพังเนี่ย ขูดเราขูดให้ลึก ไอ้ส่วนตรงปลายเนี่ยจะสวยไม่สวยอยู่ที่ปลายเนี่ยขูดให้ผ่าน ให้มันผ่าน ให้มันขาดให้มันหลุดลุ่ยไป มันหลุดลุ่ยไป ขูดให้ลึก ยิ่งลึกพอเราทำสีแล้วเนี่ยมันจะดูสวย ให้ดูเก่าเก่ามากให้ดูเก่าอีกแนวหนึ่ง แล้วมีเก่าบางชนิดคือเก่าแบบ เคยเห็น ไม้ที่เขาทาสีน้ำมันไหม พอทาสีน้ำมัน แล้วเขาก็เอามาทำเป็นรั้วเป็นอะไรเนี่ย กรณีที่เป็นบ้านที่เขาทาสีน้ำมันเป็นไม้ ที่จะให้เหมือนก็คือเราใช้ปูนช่วย ปูนเราผสมสีที่ต้องการสีฟ้าและสี เขียวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสีน้ำมัน ที่เป็น สีของเดิมมันคือสีน้ำมันถูกไหมแต่เราใช้สีอะคริลิกอะผสมกับปูนเพื่อใช้สีต้องการแล้วเอาเกียงปาด พอปาดเสร็จกระดาษทรายรูป ก็จะเหมือนเลย เดี๋ยวจะลุงจะยกตัวอย่างเอามาให้ดูระหว่างรอนี่แห้งนะ สังเกตนะที่ลุงพูดเมื่อกี้ อันนี้มันเป็น บ้านเก่าที่เคยทาสีน้ำ เคยทาสี แล้วคราวนี้ สีมันหลุดลอกเก่าเห็นไหมสียังติดอยู่ แล้วที่ลุงบอกว่าคือใช้ปูนผสมสีอะคริลิกผสมเสร็จแล้วก็ปาดเอาเกียงปาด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 พอแห้งกระดาษทรายรูปมันก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ แล้วมาแต่งสีพ่นสีครั้งหนึ่ง เพราะว่า ถ้าเราเอาปูนพอกไปปูนที่ผสมสีพอกไปแล้วกระดาษทรายรูปมันจะดูใหม่มันจะดู โดดอะสีมันจะโดดมันไม่ดูเก่าแบบนี้ ก็ใช้สีสาดสีช่วยทีสีสเปรย์ นะ อันนี้แห้งแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปพ่น สีสเปรย์ทับอีกทีหนึ่งป่าไปดูกัน มันความเนียบก็จะเนียบมากขึ้นเราเน้นสีเข้มขึ้นได้ นะ สีดำขาดไม่ได้นะดำด้าน เพิ่มแสงเงา ให้แค่เป็นฝุ่นเท่านั้น สีที่แทนฝุ่นคือสีเทา อันนี้มันดูใหม่มีฝุ่นเกาะหน่อย สีเทาสาด จบ อันนี้คือไม้ งานไม้ ถึงบอกว่างานไม้มันมีเก่าเก่ามากเก่าน้อย มันอยู่ที่เราแล้ว เก่ามากเราใช้ปูน ช่วย ปูนเนี่ยมันสร้างพื้นผิว เหมือนกับ ไม้เก่าที่ก็มาใสใหม่ มันจะเป็นลักษณะนั้นเหมือนงานที่ยกอย่างให้ดูเมื่อกี้นี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอางานไม้ง่ายๆมาฝากกันเป็นวิธีหนึ่ง จริงๆแล้วมันมีหลากหลาย งานโมเดลมันค่อนข้างละเอียดอ่อนเทคนิคไม่มีจบสิ้น ทุกวันเนี้ยลุงทำงานมามากมายเนี่ยทุกวันนี้ลุงก็หาเทคนิคใหม่ๆมาเรื่อยๆมาเติมให้เต็มอยู่เรื่อยๆเพราะว่า เทคนิคมันมากมายหลากหลายเราพยายามค้นคว้าค้นพบว่าไอ้นี่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนี้ ก็ลุงก็พยายามจะทำคลิป ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆ คราวนี้ลุงจะฝากช่อง YouTube ลุงนะ ช่องลุงติ๊กสเกล ก็ฝากกดติดตาม Subscribe จะได้ ติดตามในคลิปต่อๆไป ก็สำหรับวันนี้ฝากแค่นี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ ครับสวัสดีครับ